อ้าวหลังจากนักเรียนได้ทำกิจกรรมไปแล้วนะครับในเรื่องของการประมาณค่าเต็ม10ในมือครูนี้เขาเรียกว่าบัตรจำนวนนะคะบัตรจำนวนก็คือบัตร ตัวเลขนะครับนักเรียนบางคนอยู่ในมือนักเรียนมีไหมคะ มีนะไหนโชว์หน่อย ทีนี้นะพ่อครูจะให้นักเรียนออกมา ประมาณค่าเอาลงได้แล้วลูกพ่อครูจะให้นักเรียนออกมานะคะประมาณค่านะคะของบัตรคำนะคะหรือบัตรจำนวนนี่แหละที่นักเรียนได้ไปออกมา พูดหน้าชั้นเรียนดีไหมคะ ดีทีละคนเอาตัวอย่างเช่น ครูได้บัตรคำหรือหมายเลขนี้เท่าไหร่คะลูก247ครูก็จะบอกว่า จำนวน247มีค่าประมาณเต็ม10คือ เท่าไหร่ครับ250แบบนี้ทีละคนโอเคไหมครับ โอเคเอาเชิญคนแรกเชิญเลยลูกเชิญเลยปรบมือให้เพื่อนหน่อย ค่ะ
หนูได้จำนวน71มีค่าประมาณเต็ม10คือ70ค่ะ
ถูกไหมลูกถูกปรบมือเอาคนที่สองใครเอ่ย
สวัสดีค่ะหนูได้จำนวน214ประมาณค่าเต็ม10คือ240
ถูกไหมถูกปรบมือให้เพื่อนหน่อยเอาคนที่สามใครเอ่ย
สวัสดีค่ะหนูได้จำนวน27ประมาณค่าเต็ม10คือ30ค่ะ
ถูกไหมลูกถูกนะคะต่อไป
สวัสดีค่ะหนูได้หมายเลข ได้จำนวน28ประมาณค่าเต็ม10คือ30ค่ะ
ถูกไหมคะถูกคนต่อไป
สวัสดีค่ะหนูได้จำนวน241ค่ะประมาณค่าเต็ม10คือ240ค่ะขอบคุณค่ะ
ถูกไหมถูกเก่งมากมีใครอีกไหม เชิญลูกเชิญ
สวัสดีค่ะหนูได้จำนวน358ประมาณค่าเต็ม10คือ360ค่ะ
ถูกไหมคะถูก คนต่อไป คนต่อไป
สวัสดีครับผมได้ จำนวน242ประมาณค่าเต็ม 240ครับ
ถูกไหมลูก ถูกต่อไป
ครับผมได้หมายเลข ได้จำนวน 24 ประมาณค่าเต็ม 10 คือ 20 ครับ
ถูกไหมลูก ถูกคนต่อไป หมดหรือยังมีอีกไหม เชิญเกสเชิญ
สวัสดีค่ะหนูได้จำนวน 23 ประมาณค่าเต็ม 10 คือ 20 ค่ะ
ถูกไหมลูก ถูกคนสุดท้ายโอ้คนหล่อเชิญลูกเชิญ
สวัสดีครับผมได้หมายเลข 241ประมาณค่าเต็ม 10 250 ครับ
ถูกไหมลูกถูกปรบมือให้คนกล้าหน่อยนะครับ นักเรียนที่ออกมาประมาณค่าทำถูกทุกคนไหมถูกทุกคนเพราะฉะนั้นการประมาณค่าเต็ม10ถ้า หลักหน่วยลงท้ายด้วย 0 1 2 3 4ให้เปลี่ยนอะไรคะ เปลี่ยน เป็นเลข0ในหลักหน่วยเลข10หลักนะเลขในหลัก10ให้คงเดิมนะคะเลขในหลัก10ให้คงเดิมส่วนเลขที่ลงท้ายด้วย5 6 7 8 9ให้เปลี่ยนเป็นเลข0ในหลักหน่วยและหลัก10ให้เพิ่มขึ้นอีก1 10นะครับวันนี้นะได้ความรู้ในเรื่องของการประมาณค่าเต็ม10ไปแล้วหลังจากนี้พ่อครูจะให้นักเรียนทำใบงานนะดูว่าสิ่งที่นักเรียนได้ไปวันนี้ จะทำได้ไหมนะครับโอเคครับ